ภาษาไทยภาษาของเราง่ายนิดเดียวค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องผลไม้ไทย Thai fruits Banana กล้วย Watermelon แตงโม Pineapple สับปะรด Papaya มะละกอ Coconut มะพร้าว Orange ส้ม Grapes องุ่น Mango มะม่วง Pomegranate ทับทิม Mangosteen มังคุด Longan ลำไย Rambutan เงาะ Durian ทุเรียน Lychees ลิ้นจี่ Rose apple ชมพู่ Guava ฝรั่ง อย่าลืมกด Subscribe เพื่อชมคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ